ไอ้แบงค์จะมีอะไรข้ามเฉียวมันก็ไม่โดดเหยียบ
อ๋อได้ลูกนี้ ไปแบบว่าลึกมาก ต้น ล้นไปแหละดีแล้ว ล้นไปยาวๆเลย3-2 มา3-2
อย่าง
3-2เขาเรียนให้รู้กันอยู่ป่ะข้างในคือว่าบอกเทปโยโย่ข้างใน
กูดูว่า
อันนี้เด้แก้ไอ
อยู่
เสียไอโจ
จะเอาใครจะเรียนไอ้เล็กอยู่นี่บอกว่าอยู่นี่
ต้องมาไลฟ์สด
ไอเป็นเจ้าได้ป่ะมันไอเป็นเจ้าได้ป่ะไอซื้อลูกงานมาแล้วก็สวยงานมาจาน
<laughs>
ไปปะ
โอ้ยพี่ผมไม่ค่อยเลย
พี่ชัย
เนี่ย
รอ200พี่ชัยพอ Takraw อย่างเดียวพอ Takraw
เขาพอจะห้ามคุยกันนะจะไลฟ์สดแล้ว ได้ยินบ่ นี่ก็มาแดกไปจนอ้วนแล้วค่ายนี่แดกไปเป็นล้านแล้ว เตะตะกร้อมันเตะทุกแผลแล้วรู้ไหม ไอ้ตู้สบายเลยมีเงินเที่ยวคาราโอเกะทุกวันเลยสายหลอน กับไอเนี่ย
เอามึงไปเอาเข้าเล้ากินทั้งหมดเลยเหรอ
<laughs>
ก็กินหมดเลย
ตั้งตัวละ8,000เป็นล่มหมดอ่ะยาไข้เสีย ยาอะไรพี่ ยา
ชุดได้บาทเนี่ย นี่ไหมไอ้ห่อนึงนี่ไหม
จากแล้วก็ห่อหนึ่งเป็น200
รถเนี่ย
เออ
ไอ้ขอเลย
โอ้ไอ้ข่อยกระเตะแล้วเจ้าละซื้อข่อยว่าหันน่ะ
ไอ้ขออันถุงเดียวเนี่ย
สวัสดี ท่านที่เข้ามารับชม 62 ท่านแรกนะครับวันนี้เรามาชมตะกร้อคู่แรกในรายการนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นปีศาจตะกร้อกับแบงค์ ปีศาจนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นต้น ราชบุรีกับก๊อฟเมืองกาญนะครับคู่ แรกในรายการวันนี้นะครับ
ไม่เอาอะไรวะ
เหลี่ยมนี้ เป็นเหลี่ยม แบงค์ กับเจ้าก๊อฟเมืองกาญข้ามเฉียวนะครับหรือว่าข้ามฝ่าเท้านะครับมาชมกันนะครับตัวยกก็ยกล้นแปรลูกสองครับ ข้ามฝ่าเท้าหรือว่าข้ามเฉียวนะครับ คู่แรกในรายการวันนี้นะครับตอนนี้คนก็เยอะมากครับใครที่ ยังไม่ได้ออกมาก็รีบนะครับรีบมานะครับวันนี้อากาศสุดยอดนะครับตอนนี้พายุก็กำลังจะเข้านะครับพายุ
มีไฮโลไหมมีไฮโลไหมมีไฮโล
อันนี้ออกสื่อไม่ได้ครับพายุตอนนี้กำลังจะมาตอนนี้อยู่ฟิลิปปินส์อยู่นะครับตอนนี้กำลังมาแน่นอนครับ2ลูกครับ ตอนนี้น่าจะถึงเขตกรุงเทพนะครับแต่วันนี้อาจจะรอดหรือเปล่า มาชมตะกร้อ ก่อนนะครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับที่12เดือนพฤศจิกายน2563นะครับ ครับฝั่งนี้ต้นโคราชเอ้ยไม่ใช่ ต้น ราชบุรีนะครับมันมีต้นโคราชด้วยนะครับ เวทใหญ่ๆนะครับ ต้นราชบุรีเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับครับเสิร์ฟไปครับแบงค์ยังไงเปิดปีศาจยกข้ามเขียวหรือว่าฝ่าเท้าครับโอ้โหเจ้าแบงค์ลงนี่ปาดลงนะครับฝั่งนี้ก็เป็นเจ้าก๊อฟเมืองกาญนะครับ ครับคู่นี้ชิงกันอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับเป็นราคามาตรฐานราคาซ้อมนะครับที่ลงรายการไว้นะครับ ปีศาจเสิร์ฟมาตอนนี้สกอร์เดี๋ยวก่อนนะครับ ยังไม่ทราบครับปาดลูกนี้ ฝั่งนี้ได้2ฝั่งนู้นได้เท่าไหร่ เดี๋ยวฟังกรรมการขานแต้มก่อน2-2นะครับสวัสดีท่านที่เข้ามารับชม106ท่านขอบคุณนะครับเอายกเข้ามาลูกนี้เขียวครับโอ้โหปาดไม่ข้ามแล้วไปงงๆครับเจ้าแบงค์ปีศาจทำหน้ายังไงครับ โอ้ปีศาจมองหน้าแล้ว บอกว่ายังไง ผมไม่ได้ยินครับ เอาอีกแล้วลูกเฟื่อฟ้าผมคิดในใจนะครับด่าเจ้าแบงค์เจ้าแบงค์นี่มีลูกเฟื่อฟ้าเอ้ยลูกเฟื่อฟ้าเยอะนะครับ เจ้าแบงค์ <laughs> สวัสดี100ท่านขอบคุณนะครับ เอา3-2ครับยาวยาวเสมอเสียบไปยาว ทักทาย ชัยวัฒน์นะครับแล้วก็ปทุมเกศรนะครับ FC นิ่มสมตัวนะครับ ครับเสิร์ฟมาครับ2-3ตามหลังอยู่ร้องทำไมปีศาจร้องทำไมเขียวซ้ายยกเอาแบงค์ลูกเฟื่อฟ้าใช่ไหมลูกนี้ปาดหาย แบงค์นี้ได้ความสูงนะครับแบงค์นี้ก็จบปริญญามาไม่ทำการทำงานครับแบงค์นี้เดินเตะฝุ่นอยู่แถวบ้านนะครับเจริญนครนะครับเพราะว่าอาศัยพ่อมีทรัพย์สินเยอะนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วรถแท็กซี่ขายเพราะว่าเจ้าแบงค์เตะตะกร้อแพ้นะครับตอนนี้มีที่อยู่เพชรเกษมอยู่ประมาณ5ไร่นะครับบอกว่าตรงนี้แหละครับแถวเขตหนองแขมบอกว่าจะเปิดสนามแต่ก็เจ้าแบงค์ไม่เอาครับแบงค์ไม่เอาครับพ่อจะเปิดให้ไม่เอาบอกว่าติดหญิง ครับ เทียปองนี่มีสมบัติเยอะมากครับเทียปองเจริญนครนะครับเป็นคุณพ่อของเจ้าแบงค์หัวนรกครับหรือวังวระเบิดสวัสดี อามานพนะครับอนัตพงศ์ ครับ เสิร์ฟมาครับปั่นกระแทกมาก๊อฟต้องเปิดเอาต้นยังไงยกลูกนี้เขียวลูกนี้ครับโอ้ลูกนี้ เหยียบไม่เต็มใบนะครับไม่ข้ามนะครับ นี่คือก๊อฟเมืองการก๊อฟเมืองการมาเมื่อไหร่ครับคนเยอะนะครับรับรองครับเพราะว่า
พี่ชัยพี่ชัย
เล่นได้เสียนะครับ
พี่ชัย พี่ชัย
ถือว่าเป็นค่ายใหญ่นะครับค่ายเมืองการนะครับกับต้นนะครับ
พี่ชัย 32 รอง 600พี่ชัย
ครับปักเสื้อหลัง02นะครับมวยสู้กูไม่ล้มนะครับครับนี่คือต้น ราชบุรีนะครับเป็นตัวชงครับก๊อฟเปิดลูกนี้อ้าวลูกแรกไม่ได้นะครับโอ้ข้ามอ๋อข้ามมันเป็นเหลี่ยมข้ามเฉียวครับ ข้ามแปรไม่ได้นะครับท่านผู้ชม มันเป็นเหลี่ยมข้าม ฝ่าเท้านะครับ ข้ามแปรไม่ได้ครับ นะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องงงนะครับเป็นเหลี่ยมข้ามฝ่าเท้าหรือว่าข้ามเฉียวครับดูครับโอ้โห คู่แรกในรายการนะครับ
เฮ้ยสองลอง
ทักทายคาเลนนะครับฝรั่งนะครับแล้วก็พ่อบอกแบงค์น้องบลินนะครับ
สองลองสองลอง
ขอคนละ 1 ไลค์1แชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับมาชมแล้วก็คู่แรกครับ เอาครับตัวยกพอๆกันครับไม่แตกต่างกันเอา ลูกนี้ ยังไง
สองนะสองเหรอ
ลงหรือออก
ที่ลองราคาไหน
ออก
ไว
วันนี้มีทั้งหมด10คู่นะครับ เลื่อนไปคู่หนึ่งนะครับเป็นไก่นวานครนะครับบอกว่าคอเก็บนะครับ เลื่อนไปนะครับ
คุยด้วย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 
ยังไงครับทุยก็อ้าวทุยไม่ลงเหรอตายลงรายการ
เชฟ
<laughs> ไปเตะก่อนโอ้
จวดดิจวดจวด
เตะกับใคร
เดียวกับพี่อ้วนแพ้
เขาเสิร์ฟดีนะ เขาเสิร์ฟดี แพ้เลยวะ พูดเป็นเล่นนะ ฮะทุยอ้วนเดียวดีเดียวเป็นเหรอ
เป็นดิ
นึกว่า
แพ้
นึกว่าออฟเพราะว่าหน่อย อ้วนเดียวเป็นเหรอตาย <laughs> ยังไงครับลูกนี้ปาด โอ้สูสีนะครับ แต้มสูสี
ไป3-2ลง3-2ลง
เหลี่ยมนี้อยู่ที่ตัวยกนะครับเพราะว่า
3-2 ลง 3-2ลง
ถ้าจะให้นักกีฬาลากเข้ามาทำนี่ยากนะครับเพราะว่าเป็นเหลี่ยมข้ามเฉียวนะครับหรือว่าฝ่าเท้านะครับ ทักทายเสียนิวบุรีรัมย์นะครับสวัสดี เสียนิวบุรีรัมย์ ปาดเอ้ยไปปาดครับเหยียบตรงนี้งงครับปีศาจหลงโอ้โห มีเหลี่ยมใสไหมครับอนุบาลฝันหวานไม่มีนะครับเหลี่ยมใส หายากนะครับ แอดมินเล่นก็ไม่เคยได้ตังค์กลับบ้านเลยมีแต่หมดนะครับ ประกบคู่เองก็เล่นไม่ถูกผมไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับ ผมไปว่าแต่เทพโยที่ไหนได้ครับมันเข้าตัวแล้วครับมันเล่นไม่ถูกเลยครับ เขาไม่บอกนะครับว่าเขาจะออกฝั่งไหนครับ เขาไม่บอกหรอก <laughs> ถามเขาก็ไม่พูดครับ ถ้าคู่ไหนใสนะครับเขาไม่บอกแน่นอน ชมต่อ เตะกันเต็มที่ทุกคู่แหละครับ ใครเข้ามาก็เลี้ยงอุดหนุนลำไยลอยแก้วของกระติบน้อยกระแตน้อยหน่อยนะครับใครเข้ามาสนามนะครับคนละขวดเอ้ยคนละป๋อง คนละกระปุกคนละป๋องครับ กระปุกหนึ่งก็อยู่ที่20 บาทนะครับอยู่ที่20 บาทไม่แพงนะครับอุดหนุนนะครับเดี๋ยวก็หมดครับ ครับวันนี้ก็อุดหนุนคนละ100ครับ10 กระป๋องครับ เอ้ยไม่ใช่5 กระป๋องขออภัยป๋องละ20กระปุกละ20นะครับ ชัดเจนครับ
แก้วอะไรแล้วพี่แก้วอะไรแล้วน่ะ
ที่ห้องเมียโอ
อ๋อ3-2ลอง 3-2ลอง
ซี อะไรศิลวิทย์นะครับกล้าหาญห้องน้องเมียชัดเจนโออันตรายมากครับ
ไม่ได้ไม่ได้เพราะไอ้นั่นปาดเป็นไว้นี่ปาดไม่เป็น
สวัสดีไอโยคนเก่านะครับ
อันนี้มีแต่ลูกเวอร์อย่างเดียว
พงศักดิ์นวลหงส์นะครับเดี๋ยวนี้ข้ามเขียวนะครับ เสิร์ฟแปรล่างได้หมดนะครับตัวยกก็ยกล้นแปรลูกสองนะครับเอาปีศาจเสิร์ฟมาครับ ก็เปิดต้นยกยังไงกระทืบเรียบร้อย
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าปาดไม่เป็น
ที่จริง ไม่ต้องไปปาดนะกระทืบเอา วันนี้คู่แรกในรายการนะครับ5-6 สูสีครับเสือไปแบงก์ก็เปิดเอาเปิดไม่ดียกมาหน้าเน็ตลูกนี้ปาดเกี่ยวซ้ายยกขวายังไงลูกนี้กระทืบครับไม่โดน ยกลูกนี้เรียบร้อยขายาว ติดเข่าไม่ตายดื้อยาดื้อยาโอ้โหมันต้องเขียวนะครับมันต้องข้ามฝ่าเท้านะครับข้ามแปรไม่ได้แปรไม่ได้นะครับก๊อฟเมืองการแปรไม่ได้นะครับพยายามจะ ให้ข้ามฝ่าเท้านะครับแต่ว่ามันไม่ไปนะครับ รูปแบบนี้มันต้องแปรหรือว่าหลังเท้าแต่ว่ามันข้ามไม่ได้นะครับ ครับเสิร์ฟมาเหลี่ยมนี้ยากนะครับท่านผู้ชม ยกลูกนี้เอาครับโอ้ลูกนี้ ตอนนี้สกอร์7-5นะครับนำอยู่2แต้มนะครับปีศาจเติบกระแทกมาช่องกลางยังไงครับต้นสระบุรีเอ้ยไม่ใช่ต้นราชบุรีโอ้โห เหลี่ยมนี้ผมมองว่าสูสีนะครับ โชคชัยภาวาสิริ โชคชัยภาวาสิริบอกว่าดูกอล์ฟเล่นไม่เป็น ธรรมชาติครับอ๋อไม่ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นเหลี่ยมข้ามเฉียวอย่างเดียวนะครับ ทักทายบุญชิดนะครับขันโยธานะครับ ใครได้ทุยลงรายการแล้วไม่เตะปรับนะ
เจ๋ว่าเสาหนาเขามาคือเขาเหรอ
นี่ปาดหายนะครับ
ไอ้ก๊อฟมันแตกลูกเสือกง่ายไป
เมาแล้วครับเทิดศักดิ์มา เลยเทิดศักดิ์มา มันมีหลายเหลี่ยมนะครับสนามนี้ต้องการเหลี่ยมไหนเหลี่ยมที่คุณถนัดก็มีนะครับเทิดศักดิ์เซียนเปียกครับ น่าจะใช่เซียนเปียกเหลี่ยมที่คุณถนัดก็มีมาเลยเดี๋ยวจัดให้ครับ ตอนนี้กินไป2กระป๋องครับไม่เมาหรอก2กระป๋อง จากบ้านกระป๋องหนึ่งมาที่สนาม ยาวพม่าซื้อให้กระป๋องหนึ่งนะครับ 7-6นะครับ มันจะคู่ขี้สูสีไปถึงไหนแต้มเสิร์ฟมาก็เปิดต้นยังไงยกลูกนี้ครับ เหยียบโอ้โห วัดกันที่ตัวยกนะครับเพราะว่าตัวทำก็ไม่แตกต่างกัน อาวุธ พอๆกัน6-7ตามหลังอยู่แต้มเดียวแบงค์เปิด ปีศาจยกออกมาแบงค์ครับปาดโอ้โหข้ามเฉียว หรือว่าฝ่าเท้านะครับ คู่แรกในรายการนะครับ ว่างๆจะไปกินเบียร์ด้วยครับ เลี้ยงเบียร์ผมด้วยครับเลี้ยงได้ครับมาเลยครับ กล้ามาหรือเปล่าแค่นั้นแหละกระบี่ก็มาแล้วครับกระบี่ เอาข้ามแปรไม่ได้นะครับเจ้ากอล์ฟเมืองการนะครับ ข้าม ได้เฉียวอย่างเดียวนะครับ
ไป53ต่อ53
แพ้เหลี่ยมเสือบเหรอทุย แพ้เหลี่ยมเสือปีศาจหรือเปล่าวะแต่ก็ เอาเสือมาครับโอ้จะก้มไปถึงไหน ลูกนี้เจ้ากอล์ฟขาไม่มีกอล์ฟบอก
2 2 2 ต่อ 2
กอล์ฟเปิดลูกไม่ได้นะครับ หน้าจอลายครับอ๋อหน้าจอลาย มันทำไมลายครับ ฮะ ผมเห็นแต่ท้องลายนี่ หน้าจอลายเป็นยังไงเดี๋ยวผมเช็ดให้ มันลายจริงเหรออะไรไปแค่ดูโทรศัพท์ให้หน่อยดิ ดูไลฟ์สดให้หน่อยดิ
โทรศัพท์ผมชาร์จอยู่ ไอ้คือเปิด
6-9นะครับเอาครับ
ชาร์จแบตอยู่ร้าน
คิดอะไรไม่ออกก็ต้องเสิร์ฟโยงนะครับ ปาดหยอดครับลูกนี้วางหลังเท้าโคตรเนียนเลยลูกนี้กระทืบหายใส่ตะกอครับอยู่ไม่ได้นะครับ
ไล่ไป ไอ้ที่เช็ดหน้าจอมั้ง
โทรศัพท์มันเขาบอกว่ามันเป็นไรอ่ะมันลายยังไง
มันไล่ยังไง
เอาครับลูกโอ้โหลูกเก่งนะครับก็เมืองการ
ได้ไหมได้ไหม
ลายที่ไหนล่ะ ฮะ
ได้ไหม
ชัดไหม
ช้าสิ
ฮะ
ช้า
ชัดนะ
โทรศัพท์เขานั่นไม่ช้ามั้งหรอ
มันก็ชัดดีนะครับนี่ครับ
3-2ลองเร็ว
โทรศัพท์ผมมันไม่ใช่โทรศัพท์ บางทุลินนะครับ มันก็ชัดนะครับนี่ครับ ไม่ลายครับหน้าจอไม่ลายครับ โทรศัพท์ผมมันไม่ใช่ของบางทุลินนะครับไอ้บางทุลินบอกว่าหมอกลงครับลงที่ไหนเย็ดเคมันไม่ใช่ประเทศอิตาลีครับมันไม่มีหมอกหรอกครับไอ้บางทุลินเมื่อวานบอกว่าหมอกลง ไลฟ์สดคู่จอนหลังเท้านะครับปะทะปีศาจ
หมอกลง
ไม่มีหมอกครับ
คมมืดเลย
ไม่มีหมอกไม่มีหิมะครับ
โทรศัพท์ผมยังดีกว่าโทรศัพท์เล่าอ่ะเขาบอกมีผมมีว่า
ครับ
เราใจมันไม่ได้เกี่ยวกับหมอหรอกก็อยู่ที่เน็ต
เดี๋ยว อันนี้มันเครื่องสำรองนะครับที่ไลฟ์สดอยู่ ตัวจริงยังไม่ไลฟ์นะครับไอตัวที่ซื้อมา 25,000 นะครับไอตัวนี้มันซื้อมาแค่ประมาณ3 ปีแล้วครับตอนนี้ไลฟ์สดอยู่คือ Oppo 7 นะครับ Oppo 7 ซื้อมาประมาณ3 ปีแล้วครับ 2-3 ปีแล้ว แบตทนมากครับ เครื่องนี้ซื้อมาแค่ 11,000 นะครับเอายังไงครับลูกนี้ปาดโอ้โหไม่ข้ามงานเข้าต้องบอกว่างานงอกฝั่งนี้นำแล้วแต้มเท่าไหร่ โอ้9-9นะครับท่านผู้ชม9-9เอาแล้วปีศาจสงสัยจะเสร็จโมเมนตัมอยู่ฝั่งนี้แน่นอนโอ้โหเจ้าต้นเสิร์ฟไม่ข้าม นี่คือต้นราชบุรีตัวยกของก๊อฟเมืองการนะครับวันนี้ค่ายก๊อฟเมืองการมาเยอะมากนะครับประมาณโอ้รถ2 คันได้ครับเสิร์ฟโยงมายังไงครับเปิดวัดที่หน้าเน็ตอย่างเดียวครับโอ้โหเรียบร้อยนี่ครับทีมงานของ ค่าย กาญจนบุรีแล้วค่ายนครปฐมนะครับนี่ครับ มาหมดครับ ตอนนี้สกอร์9-9นะครับมาดูเจ้าต้นนะครับเสิร์ฟ มาดูต้น ราชบุรีนะครับ9-9ครับเอาครับเสิร์ฟไปลูกนี้ปีศาจโอ้โหเกี่ยวยกปาดกระทืบโอ้โหลูกนี้กระทืบ
โมเมนตัมอยู่ฝั่งไหนพี่
โมเมนตัมน่าอยู่ฝั่งเสิร์ฟใครได้เสิร์ฟอยู่ฝั่งนั้น
อ๋อใครได้เสิร์ฟอยู่ฝั่งนั้น
เพราะว่าสกอร์9-9นะครับไม่หมดก็เหลือน้อยครับขานอกครับ9-9นะครับปีศาจเสิร์ฟหยอดใช่ไหมเคยได้แต้มติดใจยกหน้าเน็ตลูกนี้เหยียบติดเขาโอ้ยไม่ทันปีศาจขาไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าลูกห่างตัวก็ไม่ค่อยได้
ที่แรกเป็นต่อตั้งหลายเอาไปมานี่แพ้
อย่าลืมนะมันไม่ธรรมชาติทั้งคู่อะตัวทำ ยามาม่าเขียวเป็นไหม ฮะเป็นเหรออยากชิมเขาไหม ฮะ
มีตัวยศดีก็ได้
เหรอเอ้ยอย่าติดใจหามาดิ หามากินปีศาจได้ไหม จะจีบให้หามาตัวดีๆกว่าปีศาจอ่ะ
เสียดาย
ฮะ
บอกตัวเลย ก็จะว่ากันได้หลาย
วันนี้ป๋าสงัดนะครับปากน้ำชัดเจนครับขอบคุณนะครับเทิดศักดิ์ นะครับวันนี้209ท่านนะครับ มาชมตะกร้อคู่แรกในรายการวันนี้ที่สนามเพชรเกษม68นะครับแยก46นะครับ เอา9-9นะครับเอาครับโยงมาเอ้า เจ้ากอล์ฟไม่เปิดเจ้ากอล์ฟวิ่งหนีนึกว่าเจ้าต้นจะวิ่งมายก เจ้ากอล์ฟวันนี้มายังไงครับนอนอิ่มหรือเปล่าครับมันเป็นเว่อเวอยังไงกอล์ฟเมืองการ กอล์ฟนักเมืองการนี่ลงเงินเองนะครับนี่ครับส่วนมากเห็นลงเงินเองนะครับ ถือว่า
ไหน
เป็นมวยค่ายใหญ่ครับไม่มีล้มแน่นอนครับ 100% ครับเอาศักดิ์ศรีค่ายเป็นเดิมพันครับลูกนี้กระทืบมีแต่พูดโอ้โหอัดหน้าหรือเปล่า โอ้โห ปีศาจถ้ามันไม่พูดมันได้นะมันพูดไปพูดทำไม เอา9-10ครับตามหลังอยู่แต้มเดียวแบงค์เปิดอย่าแบงค์ก็มีลูกชงชางครับลูกนี้โอ้ติดเกี่ยวแล้วเป็นงานเข้าโอ้ลูกนี้ไม่เข้าใจกัน โอ้เจ้ากอฟจะเข้าก็เลยไม่กล้าเข้าให้สุดเพราะว่าเจ้าต้นก็จะตามนะครับก็เลยเกรงใจกันนะครับ โอ้ลูกนี้เจ้าต้นต้องตามนะครับแต่ว่าเจ้ากอฟนั่น
ไม่ตาม
ไม่ใช่เจ้ากอฟนี่ต้องปล่อยครับ
ปล่อยให้จังหวะของต้น
จะเข้าที มันก็ไม่กล้าเข้ากลัวเจ็บครับกลัวชนกันครับ
เทียงเหนียวไหมครับคู่นี้เทียงเหนียวไหม
ทุนไม่มีเถียงเหนียวครับสนามเพชรเกษมนะครับทักทายพลาดอนมาพอดีครับวรราชจอยสาธร
ไกลครับ
ครับ เปิดยกครับลูกนี้เอาปาดเจ้าแบงค์ครับเรียบร้อย
ที่อัดที่ไรสูตรตังรวยเดียวเนี่ยโอ้โห อัปปี้กับใครวะอัปปี้กับใครด้วย
เบิร์ต
สาทรได้ไงอ๋อ
สวัสดีครับนะแจ้หน้าไก่แจ้สวัสดีเช่นกันครับเอาครับยังไงพานุวัฒน์ ทักทาย โอ้ยลูกมาแล้วเจ้าแบงค์บอกแล้วเจ้าแบงค์มันไม่ธรรมชาติข้ามจะฝ่าเท้าหรือว่าข้ามเขียวนะครับ ปีศาจมองหน้าอีกแล้วเอาบนว่าไงไม่ได้ยินอ้าวบนว่าไงแต่มือบอกเอาใหม่ แบงค์บอก เดินหนีก่อนกินน้ำก่อนแก้เขิน ลูกร้อยนะครับเจ้าแบงค์ มันปาดไม่ถนัดนะครับเจ้าแบงค์มันไม่ใช่ลูกถนัดนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่ถนัดนะครับข้ามฝ่าเท้าทั้งคู่นะครับมันเล่นยากครับ โทษนักกีฬาไม่ได้มันเล่นยากมันฝืนธรรมชาติครับ ฝั่งนู้นก็ถนัดหัวฝั่งนี้ก็ถนัดหัวนะครับก็เลยเหลี่ยมนี้มาบังคับให้ข้ามเขียวแลกกันนะครับเอาครับเขียวใหม่ครับเขียวครับโอ้โหหลงครับเจ้าต้นปาดมั่วๆนะครับเจ้าแบงค์ นุกกำนันแมนครับพานุวัฒน์นะครับ227ท่านนะครับ อันนันแอนผักแว่นนะครับ ต้นเลียวก้าต้นสาธร ไม่ยอมลงรายการนะครับค่ายสาธรทำไมไม่กล้าลงรายการ
เขากลัวครับ
กลัวอะไรครับ ตังก็มีไม่ใช่ไม่มีตังครับลูกนี้โดนเกี่ยวรองเท้าครับเกี่ยวรองเท้าหน้าเน็ตล้นหรือเปล่าล้นจริงๆโดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าเกี่ยวโอ้ ลูกเข้าตัวปีศาจนี้มันงอขาไม่ได้นะครับขามันมีเหล็กนะครับข้างในนะครับ เอาแล้วตอนนี้แต้มเอาแล้ว สกอร์
10
10-10เอาแล้ว ต้องบอกว่างานงอกแล้ว สำหรับปีศาจเพราะว่าเป็นฝ่ายรับสกอร์อยู่ที่10-10ราชบุรีชัดเจนครับแอด ขอบคุณมากครับธนงศักดิ์หรือเปล่าเอาครับไปแล้วไปไหนไปยกลูกนี้ไกลครับปาดเกี่ยวโอ้เกี่ยวเป็นแต้มหรือเปล่าเป็นแต้มเกี่ยวเร็วๆโอ้ยยกไม่ดีขาไม่ดีเขียวครับเฮ้ยโอ้ลูกนี้โชว์เหนือเขียวได้ไงเขียวได้ไงเกี่ยวรองเท้าไม่ตายแบงค์เอาลูกนี้เกี่ยวโอ้เจ้าต้น ต้นราชบุรีลูกนี้น่าจะดีกว่านี้นะครับน่าจะทำดีกว่านี้ ต้นอ่านจังหวะผิดเพราะว่านึกว่าแบงค์จะปาดแรงจะเหยียบแรงที่ไหนได้ มันเหยียบเบาลูกมันเลยน้ำหนักไม่ได้ครับเกมรับเจ้า ต้นก็เลยแป๊กครับ
แล้วโดนหรือเปล่าวะมึงแบ็คมานี่มา
ต้องบอกว่าแป๊กครับโอ้เสียดายครับ ถ้าหนักนี่เกี่ยวได้หมดผมบอกก่อนเวทนี้ครับถ้าเบาๆนี่มันเสียศูนย์ครับ
ถ้าเป็นสาธรพูดเถียงไหม
ลูกมันเสียจังหวะครับ
ถ้าเป็นสาธรพี่เถียงไหม
เสียง
แน่นอน
<laughs> วันนี้234ท่านนะครับคู่แรกในรายการวันนี้นะครับ วันนี้ผมก็ภาวนาอย่าให้ฝนตกนะครับ ให้พายุอย่าพึ่งมาถึงนะครับพายุมาจากฟิลิปปินส์นะครับ2ลูกตอนนี้ให้ชะลอรออยู่ก่อนนะครับ อย่าพึ่งมากรุงเทพเอาเปิด เอายกลูกนี้ขี่เน็ตลูกนี้ โอ้โห รู้จัก ก๊อฟเมืองกาญจน์มวยห้าวไหมครับ ฉายาใหม่ครับมวยห้าวครับ เห็นแต่โจห้าวแล้วไม่เห็นก๊อฟห้าวครับเอาว่ากันไป ทักทายสังคมนะครับต้นเสิร์ฟไปครับแบงค์เปิดข้ามเฉพาะเขียวลูกนี้เอาลูกหนักเกี่ยวลูกนี้กระทืบยกล้นโดนยังไงโดนหรือเปล่าโดนกระทืบโดนหลังเท้าไม่ตายครับไม่ตายไม่ตายไม่ตายกูตายเองเอายังอยู่ยังอยู่เจ้าแหวงเฟอฟ้าเจ้าแหวงหยอดไหมครับโอ้ย ลูกนี้ลูกลอยครับเจ้าแหวง โอ้เจ้าแบงครับ ปีศาจบนอีกแล้วปีศาจบนอีกแล้วบอกเหยียบไปเลยหยอดทำไม โอ้ แต่มือกันบอกแบงครับแบง เจ้าแบง โอ้ตอนนี้ขึ้นแท่นเรียบร้อยหรือเปล่าเกม12หรือเปล่าครับ11-10นะครับโอ้ทักทายจิรวัฒน์ใจชุ่มนะครับเสียโตเจริญนครนะครับ
สามมากกว่าวะ
แล้วก็อัตชัยนะครับ
แต่5,000 น่าจะ
รัตนคำนะครับ โอ้ เกมน่าจะเกม13หรือเกม12
13มากกว่า
อ๋อชิงเท่าไหร่เนี่ย
5,000
อ๋อฝั่งละ 5,000 อ๋อคู่นี้ชิง 10,000 เลยนะครับ ฝั่งละ 5,000 บาทนะครับชิง 10,000 บาทนะครับคู่นี้นะครับ เอาครับอย่างนี้เบรกก่อนนะครับโอ้กันนี่ครับ ฝั่งค่ายเมืองกาญนะครับ ต้น ราชบุรีกับก๊อฟเมืองกาญนะครับ ขอแต้มเดียวนะครับเอ้ยไม่ใช่ เกม13ครับเกม13ครับท่านเอาเฮ้ยเป๋เป๋โอ้เรียบร้อยครับเจ้าแบงค์เข้าหัวมีอาการนะครับ เจ้าแบงค์นะครับลูกจุดอ่อนก็คือเข้าหัวนะครับมีอาการตลอดนะครับเจ้าแบงค์นะครับจุดอ่อนของเจ้าแบงค์นะครับ ตามที่แอดมินเห็นมานะครับลูกเข้าหัวมีอาการตลอดนะครับเป็นคนที่เปิดหัวไม่ค่อยดีนะครับ ครับแบงค์เป็นคนที่เปิดหัวไม่ค่อยดีนะครับต้น ลูกนี้แทงเข้าหัวนะครับเปิดเสียเลยครับแต่ลูกเดียวเกมนะครับ12-10ไปครับติดใจครับตรงนี้ไม่ข้ามครับเอาครับโอกาสเป็นของปีศาจนะครับจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ โโห ตามหลังอยู่10-12 แต้มนะครับ ทักทายแสนเก้ายอดนะครับ เป๊ปซี่ เสิร์ฟพลิกหัวเน็ตอ๋อครับโอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ลูกเก่งเจียวครับเจียวแบงค์เอ้ยแปรไม่ได้ต้องข้ามเฉียวเจ้าแบงค์แปรไม่ได้นะครับต้องข้ามฝ่าเท้านะครับ เจ้าแบงค์ทำอะไรไม่ได้
ปีศาจอันนี้จะปีศาจยก
โอ้ปีศาจยังไง
ปีศาจยก
สวัสดีโอ้มาไงอ่ะ
มายังไง
เหรอโอ้ทำไมไม่ทักมาว่าจะมาก็มาดิหาเหลี่ยมให้โอ้ตายแล้วอยู่ๆมาเลย เอาครับลูกเดียวเกมครับ12-10แบงค์เปิดถ้าเข้าขานี่แบงค์เปิดดีถ้าเข้าหัวนี่ตัวใครตัวมันเอ้าเกี่ยวเฮ้ยเขียวครับไม่ตายเอ้า อ๋อเสียแล้วกรรมการบอกเสียแล้วครับ เจ้าของเมืองการต้องทำเนียนครับ <laughs> โอ้ตบตา กรรมการนะครับ วันนี้ป่าชาติหมวดชาติหมวดชาติสวนผักตัดยอดครับก๊อฟเปิดต้นยกเข้าไปลูกนี้ เชียร์โดนเกี่ยว <laughs> เจ้าแบงค์ โอ้โห น่าได้แต้มแต่ไม่ได้นะครับสงสัยจะเสร็จครับ ลูกเกมของ ต้นครับเสือไป แบงค์เปิดปีศาจยกลูกนี้ยกไปครับเจียว <laughs> เจียวหลังเท้าแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยครับ10,000 บาทครับปีศาจ
เกลียวดีกว่า
ปีศาจยังไง
เกลียวดีกว่าปีศาจปีศาจเกลียวไม่ได้เลย
ตายครับไปครับ10,000 บาทครับ เป็นของค่ายเมืองการนะครับ ก๊อฟเมืองการกับต้นราชบุรีนะครับชนะไป13-10 แต้มนะครับเป็นเหลี่ยมข้ามฝ่าเท้าหรือว่าข้ามเฉียวนะครับ โอ้โหบัดดี303ท่านนะครับที่เข้ามารับชมขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามนะครับ คนสุดท้ายนะครับเกิดขุนทศนะครับ เจริญ ด่านเจริญวัฒนานะครับสวัสดีลุงแจ้สวัสดีเช่นกันนะครับ แล้วก็ประสิทธิ์หรือเปล่าครับอ่านผิดขออภัยด้วยครับผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ ก็อนุชาโอปนามานะครับ เดี๋ยวคู่ที่2ก็จะ กลับมาไลฟ์สดอีกครั้งนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม300กว่าท่านนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
ร้อยเลยอ่ะ สุดที่ไม่ได้ที่ลึก <laughs>